อันนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะพามาถักหมวกแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นไหม เชือกฟอกนิ่มนะคะ จะมีเส้นค่อนข้างใหญ่นะคะ หมวกทรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการถักหมวกนะคะ แต่ดอกนี้จะไม่ได้สาธิตนะคะ เพราะว่าถักไว้ก่อนหน้านี้แล้วไม่ได้ทำคลิปนะคะ เนี่ยค่ะ ทำไว้ ทีแรกทำกะจะทำกระเป๋านะคะ แต่ก็เลยเอามาติดหมวกอุ้ยแต่ถ้าหลายอันก็สวยอยู่นะ แบบนี้ แต่เดี๋ยวเราจะมาถักหมวกกันนะคะ ไหมที่ใช้นะคะจะเป็น ไหมตัวนี้ค่ะ นี่ เส้นค่อนข้างใหญ่นะคะ เขาบอกเป็นเชือกฟอกนิ่มนะคะ สั่งมา2ม้วนก็จะได้ขนาดหมวก1ใบพอดีนะคะ แต่ถ้าไม่พอก็จะเสริมด้วยเชือกฟอกที่เหลือๆอยู่นี้นะคะ อันนี้จะเป็นเชือกฟอกเส้นเล็กนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะพอไหมนะคะ มาเริ่มงานกันเลยค่ะ อ๋อลืม บอกนะคะ เข็มที่ใช้จะเป็นเข็มหัวทองแบบนี้นะคะ จะเป็นเบอร์ 7/0 นะคะ ใช้กับไหมตัวนี้ค่ะเริ่มงานนะคะ แล้วก็จะคล้องไหมให้เป็นวงกลมแบบนี้ แล้วก็จิ้มเข้าไปงัดไหมออกมา แบบนี้ ทำเป็นห่วงนะคะ ทำเป็นห่วงแบบนี้ จากนั้นเราก็ขึ้นโซ่ไป2ตรงนี้เราก็จะเป็นโซ่1แล้วนะคะ ก็คือโซ่3นั่นแหละเนี่ยนับดูแล้วอะจากนั้นนะคะก็พันหัวเข็มพอ1คอนะคะ ลงในช่องนี้ไปอีก11ครั้งรวมกับโซ่ด้วยนะคะ ก็จะเป็น12นะคะ เราจะขึ้น12พอ1คอนะคะ ตรงกลางนี้นะคะ2 4 5แล้วก็6ไหมตัวนี้จะเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็มีน้ำหนักนะ แต่เขาก็นุ่มดีนะคะ ใส่ขี่รถเครื่องขี่รถมอเตอร์ไซค์คือไม่ปลิวเลยนะคะ หมวกตัวนี้ไม่ปลิวเลยนะทุกคน แล้วก็ทำไปให้ได้รอบนี้นะคะ12ครั้งค่ะ ก็นี่นะคะเราก็จะรวมโซ่ด้วยนะ12หลักนะคะ2 4 6 8 10 12แล้วเราก็จะดึงรูดตรงนี้นะคะ ให้มันกระชับนะคะแน่น จากนั้นเราก็จะมาเชื่อมนับมาในโซ่นี้นะคะ โซ่ที่3อุ้ยขออภัย ก็จิ้มเข้าไป แล้วก็ซีดึงผ่านออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ ออกมาแบบนี้ จากนั้นนะคะขึ้นโซ่ไป3นะคะ โซ่3แล้วนะคะ พันหัวเข็มลงในหลักเดิมนะคะ ลงในหลักเดิมแบบนี้1ครั้ง พอหนึ่งคอนะคะ ลงในหลักเดิม ต่อไปพันหัวเข็มลงในหลักถัดไป สองครั้งนะคะ แล้วก็ลงในหลักถัดไป เราก็จะลงในทุกหลักนะคะ หลักละสองครั้งแบบนี้นะคะ จะได้ทั้งหมดนะคะ 24 หลักนะคะ คือเป็นการขยายนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ลงซ้ำลงไป ทุกหลัก หลักละสองครั้ง หลักละสองหลักนะคะ แบบนี้นะคะ วนมาจนรอบเลยค่ะ ก็นี่นะคะ หลักที่ 12 ของเรานะคะ ก็พันหัวเข็มลงไปสองครั้งเหมือนกันค่ะ หนึ่ง แล้วก็สอง แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาเชื่อมในโซ่ที่สามนะคะ ก็จิ้มเข้าไป แล้วก็ซีดึงผ่าน จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นขึ้นโซ่ไปสาม หนึ่ง สอง สาม เราก็จะทำพอหนึ่งคอในหลักถัดไปนะคะ สองครั้ง หนึ่ง แล้วก็สอง แบบนี้นะคะ พอหลักต่อไปลงหนึ่งครั้ง หลักต่อไปสองครั้ง หลักต่อไปหนึ่งครั้ง หลักต่อไปสองครั้ง เราจะถักสลับกันแบบนี้นะคะ ถักสลับกันแบบนี้นะคะ ก็คือหนึ่งหลัก แล้วก็ลงสองหลัก ลงหนึ่งหลัก แล้วก็ลงสองหลัก หนึ่งหลัก แล้วก็สองหลัก วนมาจนรอบเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้วก็ถักมานะคะ วนมาถึงจนหลักสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้ายเราจะทำสองหลักนะคะ ก็คือพอหนึ่งคอ สองหลัก แบบนี้นะคะ แล้วก็มาจิ้มในโซ่ที่สามของหลักแรกค่ะ เราก็จะได้แผ่นกลมๆออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะขยายไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปแถวต่อไปนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่ไปสาม ขึ้นโซ่ไปสาม จากนั้นพันหัวเข็มนะคะ พอหนึ่งคอลงในหลักถัดไป เราจะนับเป็นหลักที่สองนะคะ จากนั้นพอหลักที่สามก็จะทำพอหนึ่งคอสองครั้ง หรือ V นะคะ เนี่ยคู่กันแบบนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็มาลงนี้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็พอหนึ่งคอหนึ่งหลัก สองหลัก พอหลักที่สามทำซ้ำสองครั้ง แบบนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ วนไปจนรอบอีกเช่นเคยนะคะ พอหนึ่งคอหนึ่งหลัก สองหลัก แล้วก็พอหลักที่สามทำซ้ำอีกสองครั้ง แบบนี้ทำวนมาจนรอบเลยนะคะ ค่ะ นี่เราก็ถักมานะคะ จนมาถึงห่วงสุดท้ายแล้วนะคะ หลักสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น V นะคะ หรือว่าพอหนึ่งคอสองครั้งลงในช่องเดิมนะคะ จะจบด้วยตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่ามันมีหนึ่ง สอง แล้วก็มาสองแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เหมือนเดิมค่ะ มาจิ้มกับโซ่ที่สามของหลักแรก ออกมา จากนั้นนะคะ โซ่สาม พันหัวเข็มลงในหลักถัดไป นับสอง ลงในหลักถัดไป นับสาม สามหลักแบบนี้นะคะ พอหลักที่สี่เราก็จะทำ V ค่ะ นี่ ทำพอหนึ่งคอสองครั้งลงในช่องเดิมนะคะ แบบนี้ พันหัวเข็ม หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ พอหนึ่งคอสองครั้งลงในช่องเดิม สองหลักนะคะ ตรงนี้ แบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ ทำวนไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ถักมานะคะ จนมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้ายก็จะเป็นพอหนึ่งคอสองครั้งลงในช่องเดียวกันนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะปิดงานเหมือนเดิม ก็คือจิ้มโซ่ที่สามของหลักแรกนะคะ ขึ้นโซ่ไปสาม เราก็จะได้แผ่นออกมาแบบนี้นะคะ ของต้นแบบนะคะ วัดได้ประมาณนี้นะคะ 6 นิ้วนะคะ รอบตรงนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการกว้างกว่านี้นะคะ ก็ให้เพิ่มเป็น4หลักแล้วค่อย V นะคะ4หลักแล้วค่อย V รอบมาเลยนะคะ แต่ของต้นแบบจะพอแค่นี้นะคะ แค่นี้ก็กว้างแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะทำพอ1คอหลักต่อหลักนะคะ ทั้งหมด7แถวค่ะ ก็คือเราจะไม่ได้มีซ้ำสองหลักกันแล้วนะคะ เราก็จะทำหลักต่อหลักกันเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มในหลักถัดไป พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มในหลักถัดไป แบบนี้เลยนะคะทำวนจนรอบเลยนะคะ ของต้นแบบก็ไหมหมดนะคะ เดี๋ยวจะมาต่อไหมให้เพื่อนๆดูนะคะ วิธีการต่อไหมนะคะ ก็ ให้อยู่ในเข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาอีกชิ้นหนึ่งมา อันนี้ก็คือปลายไหมอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราจะจบอยู่แค่นี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ปลายไหมฝั่งนี้นะคะ รวบเข้ามาแบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มขึ้นในหลักถัดไปเลยนะคะ โดยรวบเอาปลายไหมเก็บปลายไหมฝั่งนี้ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการต่อไหมของอันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีวิธีการอื่นที่ต่อก็ต่อไปได้เลยนะคะ เพราะถ้าเราผูกนะคะ มันจะเป็นปมไม่สวยนะคะ งานเขาก็จะต่อไปเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะไม่มีรอยต่อนะคะ ข้างหลังเราก็จะเก็บแบบนี้ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะถักวนไปให้ได้ขนาดตามความสูงที่ต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนทำปีกนะคะ ค่ะนี่เราก็ถักหมวกนะคะ ได้ความสูงตามที่ต้องการแล้วนะคะ ของต้นแบบก็จะถักลงมานะคะ 1 2 3 4 5 6 7นะคะ ทางตรงเนี่ยนะคะจะ7แถวจะได้ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณหูนะคะ แล้วเดี๋ยวแถวต่อไปเราก็จะมาขยายปีกนะคะ ปีกนะคะ ต้นแบบจะถักออกมาแค่3แถวจะไม่ขยายมากนะคะ ขึ้นโซ่มา3นะคะ ขึ้นโซ่มา3แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ พอ1คอลงในหลักถัดไป พอหนึ่งคอลงในหลักถัดไปนะคะ 2หลักที่3หลักที่4แล้วพอหลักที่5นะคะเราก็จะซ้ำ2ครั้งนะคะ แบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็ม หลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5นะคะแล้วก็ซ้ำลงไป แบบนี้นะคะงานก็จะขยายออกเรื่อยๆนะคะตรงนี้จะไม่บานมากนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้งานที่บานมากหรือว่าเป็นคลื่นนะคะก็ซ้ำ เหมือนกับว่าเว้นแค่ 2-3 หลักแล้วก็ซ้ำซ้ำซ้ำไปได้เลยนะคะอันนี้เราสามารถดัดแปลงได้แต่ของต้นแบบจะไม่ให้บานมากนะคะตรงนี้นะ ค่ะแล้วก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะตรงนี้ก็จะเป็นพอหนึ่งคอนะคะ2หลัก ลงในช่องเดียวกันแบบนี้นะคะแล้วก็ข้ามมาจิ้มตรงนี้ ปิดงานนะคะแถวต่อไปขึ้นโซ่ไป3เราก็จะทำนับหลักนี้เป็นหลักแรกนะคะ1แล้วก็2 3 4หลักที่5แล้วเราก็จะลงหลักที่6นะคะ2ครั้ง หลักที่6นี้นะคะลง2ครั้งแบบนี้ หลักนี้เราจะเป็น5นะคะลง5ตรงนี้ก็จะเป็นลงหลักที่6อย่างนี้นะคะแล้วก็ถักวนไปนะคะของต้นแบบจะถักเพิ่มไปอีก1แถวก็คือจะเป็นลง7นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความยาวเพิ่มก็ทำไปนะคะตรงนี้เขาจะค่อยๆบานออกนะคะจะไม่ได้บานมากนะคะ ก็เดี๋ยวพอหลังจากแถวนี้แล้วนะคะเราจะทำอีก1แถวแล้วเราก็จะมาเก็บริมแบบนี้กันนะคะหยักๆแบบนี้นะ ค่ะแล้วก็ถักเพิ่มมาอีก1แถวแล้วนะคะจากจุดตรงที่ถักวนใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะเป็น1 2 3 4 5 ซ้ำ1 2 3 4 5 6ซ้ำนะคะแล้วก็1 2 3 4 5 7นะคะซ้ำลงไปนะคะจะทำแค่3แถวนี้นะคะ หมวกเขาก็จะเป็นปีกบานออกมานิดเดียวนะคะไม่เยอะนะคะ คาดว่านะคะไหมไม่น่าจะพอนะคะเดี๋ยวจะมาเก็บริมนะคะเดี๋ยวจะลองเก็บดูก่อนนะคะแต่ถ้าไหมไม่พอนะคะเดี๋ยวจะลองใช้ไหม ตัวนี้นะคะเก็บริมนะคะเป็นสีขาวไม่รู้จะเข้ากันไหม เพราะว่ามีอยู่แค่นี้แล้วหรือไม่ก็เป็นสีเหลืองยิ่งแล้วใหญ่เลย เดี๋ยวมาดูวิธีเก็บริมก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเก็บริมไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะ จากจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ จุดเริ่มต้นตรงนี้นะ เราอยู่ในเข็มลักษณะนี้นะคะ เราก็จะพันเลยค่ะ ควักกลับมาฝั่งนี้นะคะ คือมาข้างหน้าแบบนี้นะ แล้วก็จิ้มเข้าไป แล้วก็มาดึงเกี่ยวเอาเส้นนี้นะคะ ขึ้นมา แล้วก็รวบ มันจะขืนๆมือนิดนึงนะคะ แบบนี้ แล้วก็เราก็จะจิ้มเหมือนเดิมแบบนี้ แล้วก็มาวนเอาตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงผ่าน จากนั้นก็จิ้มลงไป แล้วก็งัดขึ้นมา แล้วก็มาเกี่ยวกับตัวนี้ดึงผ่านสองเส้น แล้วก็จิ้มลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงผ่านสองเส้น จิ้มข้างหน้า แล้วก็มาควักข้างหลัง ดึงผ่าน จิ้ม ควัก ดึงผ่าน เขาก็จะเกิดลายแบบนี้นะคะ มันก็ถักวนไปจนรอบนะคะ เดี๋ยวต้นแบบจะลองถักดูนะคะ ว่ามันจะพอไหม ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวกลับไปใช้ไหมตัวสีเหลืองกับสีขาวนู้นนะคะ เพื่อนก็ถักวนไปนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สรุปนะคะ ตรงริมนะคะ ไม่พอนะคะ สีน้ำเงิน สีน้ำตาลเข้มนี้นะคะ ก็เลยใส่สีขาวนะคะ ก็เลยใส่สีขาวให้ดู นี่ก็ลืมเก็บปลายไหม ตรงนี้ก็สามารถตัดได้เลย เพราะว่าเราเก็บรวบไปแล้ว ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ลองไปถักกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย